ครับพอดีมีลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะว่า PC 3000 และ U6Q ต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ U6Q เลยนะครับ U6Q นะครับเขาก็จะชาร์จได้ 2 ก้อนสำหรับแบตที่เป็นที่เรารู้จักกันเนี่ยแบตประเภทลิเธียมโพลิเมอร์จะชาร์จได้ 2 ก้อนนะครับ หมวดชาร์จของเขาก็จะมีหมวด slow ชาร์จอยู่ที่ 15 แอมป์ หมวด normal ชาร์จอยู่ที่ 30 แอมป์หมวด fast ชาร์จอยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ แล้วก็ U6Q สามารถตั้งค่าได้ว่าจะใช้แบต 4.20 เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เปิดเครื่องนะครับ 4.20 4.25 4.35 ก็ U6Q จะมีตัวเลือกที่เยอะกว่านะครับที่จะสามารถใช้ได้หลาย ๆ ประเภทนะครับ นี่ครับ U6Q นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วน PC 3000 ครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะใช้ การปรับหมวดอะไรจะเป็นแบบนี้ครับ หมวดก็คือจะเป็นหมวดตรงนี้ครับ หมวด fast หมวด STO คือดูดแบตเตอรี่ออก storage นะครับ หมวดชาร์จช้านะครับ จะใช้ที่ 20 แอมป์ 30 แอมป์ STD นะครับ แล้วก็ fast 60 แอมป์นะครับ ก็จะใช้งานคร่าวๆกัน ส่วนจะปรับได้เยอะไหม อันนี้จะปรับได้แค่ลิเธียมโพลิเมอร์ ถ้ากดคู่กันก็จะเป็น High Volt นะครับ จะเป็น High Volt แบบนี้ ถามว่าต่างกันยังไง ผมคิดว่ามันชาร์จแบตประเภทเดียวกันได้อย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ทีนี้ก็มันคนละยี่ห้อครับที่มันต่างกันมันคนละยี่ห้อแค่นั้นเอง ถามว่าชาร์จแบตได้เหมือนกันไหมก็ชาร์จได้เหมือนกัน ส่วนจะบอกว่าไหนดีกว่า ผมตอบไม่ได้จริง ๆ ว่าไหนมันดีกว่า ถ้าตอนนี้ U6Q ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ดีก็ทนทาน ตู้นี้ผมใช้มาตั้งแต่2 ปีกว่าแล้วผมก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะ U6Q แต่ของผมมันเป็นซอฟต์แวร์ตัวเก่าครับ ตอนนี้ PC 3000 ก็อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ U6Q ก็อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ ราคาพอๆกันนะครับ เลือกได้เลย แต่ถ้าให้ผมเชียร์ตอนนี้ก็ U6Q ที่ร้านมีเยอะ ผมเชียร์ U6Q ก่อนดีกว่า <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ใช้งานเหมือนกัน ต่างกันที่ยี่ห้อครับ ก็อันนี้ก็ใช้งานไม่ยากเท่าไหร่ก็หมุน slow normal fast แล้วก็มีโหมด storage เหมือนกัน อันนี้ก็มีโหมด storage ครับ ท้ายที่สุดผมคิดว่าเลือกได้เลย ชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็จัดได้เลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ได้ต่างกันมาก U6Q มีสวิตช์ปิดเปิด PC 3000 ไม่มีสวิตช์ปิดเปิด เสียบปลั๊กติดเลยครับ ชาร์จได้เหมือนกันครับผม